กิน เออ
ตอนตอน
คือมาขยันเนี่ยเหรอโต
ตอนตอน
ไม่มีอะไรทำใช่ไหมโตฮะ
อะไร
มาขยันแท้ ทำไมขยันจังเลย
ตอนไปแล้วก็ขัดบ่อ
ขยัน
เหรอ เพราะว่าปลาฉันจะรอดหรือปลาฉันจะตายเนี่ย
หนูว่าตาย
ฮะ
ไปไป ไปไปไปทางโน้นไป
มัน พัด
ทำไมตรงนี้มันขายไม่ออก
ว้า
มันไม่ติด มันก็อันนั้นหาย
ว้า
โต้ นั่นมันขยันผิดเนี้ยแต่บ่โต้ฮะ ฮะ
ว้า ไป
เด็กดื้อ
รู้ไหมเนี่ยกว่ามันจะโตขึ้นมาโตเนี่ยถ้าเธอมาเนี่ยมันจะตายขึ้นมาไฟจะช็อตขึ้นมาแล้วไฟจะช็อต เอามึนอีหลีเนี่ยขึ้นมาแล้วแล้วไฟจะช็อต
ผมกลายเป็นแฟดแล้ว
อีอย่างนั่งตกปลากันตกไปตกมา ลงไปจับปลาอะไรยังไงเนี่ย ฮะ
ไม่ได้จับผมไม่ต้อง
มาแมนเหรอเนี่ย
แมว
เผลอคราวเดียว
ตอนไม่ได้จับตอน
ตาย ปลาทับตายเบิดบอลแท้ที่ไหน
ปลาไม่ได้กลัวผมนะ
นั่งเล่นไปเล่นมาก็ชีแบบมันมือนะโอ้ ว่าเป็นตาให้หยุดบ้างเนี่ยโรงเรียนเนี่ยนะจะให้ไปเรียนต่อบ้างเนี่ย
ตอยตอนตอยตอน
มันมาเมนในตัวหางานให้เนี่ยหางานให้อามาทำนั้นเนี่ยดิน้ำเลอะเทอะเลยมาต้องมาเก็บมากวาดเนี่ย
ไม่ได้ผมไปช่วยปากออกมา
มันไม่ได้ช่วยเลยไม่ช่วยให้งานหลายเก่าเนี่ย
โอแม่
ลุงเนี้ยฉันน่าจะลงเรียนพิเศษให้เธอเนี่ย จะได้มีเวลาว่าง เวลาว่างเธอเยอะเกินไปต้องไปเรียนเพิ่มแล้วเนี่ย
ไม่เอาขอพักบ้าง
พักนี่ไงก็มาหางานฉันเพิ่มไหมเนี่ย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 น้ำเต็มพื้นเลยเนี่ย พาหมูมาขัดบ่อปลาคุณแล้วโอ้ มันแม่นบลาโต โรงเรียนให้หยุดมากเกินไปแล้วเนี่ย หรือว่าสอบมากจนเบลอร์เลย
มันนั่งคุยปาเตอร์อยู่ในห้องสอบ
ใช่ไหมเขาสอบนั่งคุยใช่ไหม
ไม่ทำข้อสอบใช่ปะ ทำข้อสอบก่อนข้อถูก
โอ้โห ตายตายเบอร์เข้าเดียว พาหมูลุยบ่อปลาเฉย
แพ้แพ้จนสมองเบลอแล้ว
เรียบร้อย เรียบร้อยปลาตายเรียบร้อย
เต็มกระบาลเราเลย